MinORu hoodie MinORu legging MinORu มินิสิบสี่ และ MinORu แพ็ค สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วางจำหน่ายพร้อมกันทั่วโลก
สอง
ที่สองเดือนนี้มีกี่วันวะ
สามเอ็ดปะ
โหยเหี้ยไม่ได้ว่ะกูต้องไอ้เหี้ยกูกู
สามเอ็ดวันใช่ต้องเน้นเหรอต้องเน้นเหรอ
ต้องเล่นอีกพรุ่งนี้อ่ะผมต้องเล่นพรุ่งนี้ถึงจะหยุดเลิกหยุดเล่นแรงได้เพราะว่ามันจะลบใช่ไหมร้อยหนึ่งว่าวันหนึ่ง
ใช่เจ็ดวัน
ไปซ้ายดีกว่าขอซ้ายละกัน
ก็คือกูต้องเล่นให้ถึงวันที่ยี่สิบหกให้กู master ไว้ก่อนอ่ะแล้วกูค่อยเลิกเล่น
เอาสามพันหกร้อยแต้มมาการันตีเนี่ยของรางวัล
master ไม่การันตีอ่ะ
ไม่ การันตีเผื่อมีคนแซงเราไงท้ายซีซั่นอ่ะสามพันหกอะไรก็ได้ แต่มันก็ยากอยู่แต่อาจจะไม่มีคนแซงก็ได้เพราะมันก็ขึ้นยากกว่านะ
เออมันขึ้นยากอยู่นะเว้ย ไหนจะเจอโปรอีกอ่ะไอ้เหี้ย
เคยพวกโปรเอาของไป เดี๋ยวจะเชื่อ วันนี้หมูจ๊อบยิ้มแล้วมั้งได้ห้าสิบกว่าแต้มหมูจ๊อบ
จอบเขาเอาเยอะยังอ่ะ
เออ เขาจะมาหวดโพยิงเกียขึ้นหลิงมาเจอเนี่ย
บ้ากูเห็นมันบอกจะไปเมตาพาวเวอร์นี่
เราค่อยมาหาผมหรอกรักผม แจม
ไม่ได้ดูวันนี้
ผมพี่บอยจะไม่ดูหลีกลองเลยว่างั้นใช่ไหมพี่
ดูไม่ได้ เขาไม่ให้ recap เออแต่ว่าพอเขาเขาได้ยินว่ากูพูดอ่ะเขาก็เลยมาบอกว่าดูได้นะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะไปดูอยู่
ตัวแข่งเหรอพี่
ดูหีอะไรอ่ะ
<laughs>
ชอบชอบ
<laughs> ก่อนที่สุดทุกทางจริงนะ
สุดอยู่แล้วครับ
วิค่าวินหนึ่งต้นอีอี อะไรเดี๋ยววะผมคิดไม่ออก
อืม
มี flare gun เนี่ยโคตรสยองหายค่า flare gun ไหม
น้าถามเจเยอร์หน่อยครับว่าถ้า ที อี ลงโพจะงัด ที อี สุดไหม
สุดครับ
สุดอยู่แล้วครับก็มาดิหน้าหี
<laughs>
<laughs> เหมือนชอบ
ผมซักกับมันทุกวันนะเวลาซ้อมซ้อมไอแฟกอ่ะ
ได้เหรอไม่หนีพี่เหรอ
มันไม่หนีหรอกแต่กูก็ไม่หนีเหมือนกันก็มาดิครับ
เออ
บอกเลยศึกนี้ไทยต้องได้เท่านั้นเวียดนามห้ามเว้ยเมืองเนี้ย
เอ้ยกดไก่นะกดไก่คุณ
ไม่สนนะกูจะซัด
ที่ทำตัวเป็น โฟร์ เอ็ม เลยนะตัดเขาไปทั่ว
ว่าไม่ได้ทำไปทั่ว แต่มันไม่น่าลงนะพี่บอยมันตัวหลักมันเล่นไม่ได้
ใช่ตัวหลังมันไม่ไม่พอ
เออ โหที่คิดถึงเอสเคว่ะ
อายุไม่ถึง
ผมมีเก็บเสียงอะใครเอาเก็บเสียงบ้าง
แต่ แต่ไม่ใช้ไม่ได้ครับต้องใช้เอ้ยต้อง
ครับ
ต้องใช้มินิก่อน เพราะว่าเราต้องใช้จนกว่า ปืนจะเลิกขาย
มีแม็กดำเหลือไอ้เปื้อนมาไว้เกว่า
มีคุณแปดเหลือคุณแปดเหลือ
คุณหกละครับเอาไปเลยครับ
ใช่คุณแปดไหม แปด
ไม่เอามีคุณหกแล้วให้คนอื่นเลย
มีใครเอาเลยเหรอ
ใช่เหรอมีแปดกันหมดแล้วเหรอ
เออ
เอางั้นกูเอา
ใช่แล้ว
มีกันหมดแล้ว
ก็ได้ปืน
แปดหมดละรวยเกิน เจมมินตอนแข่งไปพี่ไม่ใช้ชื่อว่าเจมมินด้วยวะ
ไม่ครับ ไม่กูไม่ได้อยากใช้ชื่อนี้แต่ชื่อเก่ากูตั้งไม่ได้
อ๋อมีคนเอาไปใช้เหรอเอเจม
ตั้งไม่ได้ไม่รู้เหมือนกันทำไม
คนดังก็งี้แหละมีคนเอาใช้ตลอด
เกี่ยวปะเนี่ย
เดี๋ยวดิชื่อเจมธรรมดาใช้ไม่ได้หรอกมีคนเอาไปใช้หรอก
ใช่เหรอใครเอาไปใช้วะ
ไม่รู้
เอ้า
คนคนคนอื่นเนี่ย
มันพูด
หา เอ็มโฟร์
ดีดเกิน
หน่อยดิสกาก็ได้มีปะ เอ็ม โฟร์ สกา
เห็นเลยถ้าเห็นเดี๋ยวบอก
หรอเนี่ย ก็ได้ เอ เค
อยากได้ปักปืน
โอ้ มีแฟนไฮเดอร์ให้พี่บอย
เฮ้ย
โอเค
เอ็ม โฟร์เพิ่ม
มีให้ เอ๋พี่บ้านไหน
อันเนี้ย
ให้ผมได้แล้วไม่ต้องยุ่ง
<laughs> เพื่อมึงสุดนะ พร้อมแล้ว แต่ลงแล้วไม่มีรถว่ะตู้ของคุณแปดของแปด
กิ๊ดดำกิ๊ดแท่งมีบอกกันนะ
ครับพี่คุณแปดมาดิพี่บอยคอมเพลนพี่ ไป
เฮ้ย
ตรงเนี้ยตรง mark สี่พี่มีรถอีก
คนเลย
แปดดอกแล้ว
คันหนึ่งอะถ้าจะเอาอะนะ แต่ถ้ารีบก็ไปเลย
เอาดีกว่าพี่
มีรถอีกคันเหรอ
ก็ชนกันได้สักทีแหละมั้ง
<laughs>
ไอ้สัส
เอาคุณแปดแล้วพี่แปด
เอาไปแล้วเอาไปแล้ว
มีแล้ว แล้วนี่เราคูณแปดทั้งทีมเลยนี่หว่ารอบนี้
อ่าใช่
เอ้ยไม่ผมคูณสี่ผมคูณสี่
ดูดู เอา
เอามึงไม่ทำมึงเอาคูณ
อ่า
เออเออ
แปดอ่ะกูมีคูณหกคือแบบ
เอ้ามีเหรอ
โอ้
เขาถาม
โหเขาถามกันแบบ
ว่าสิบรอบอ่ะมีคุณแปดเอาไหมคุณแปดอีกคนนึงก็บอกมีคุณหกแล้วเอาเลยก็บอกคุณแปดอีกรอบหนึ่ง
ใช้ไปแล้ว
<laughs> โคตรสุดไอ้สัส
จะหลุดกับพี่ว่ะ
โอ้
ไม่เป็นไรครับแค่คูณสี่โทษทีครับน้องเฟื่องโทษทีครับ
คือมันถามสามรอบอ่ะจนกูเอาอ่ะ นะมึงถามสามสี่รอบไอ้ปืนจนกูบอกเออกูเอาก็ได้
เฮ้ย มันยิงที่อะไรอ่ะ
โรงเรียนน่าจะบวกกันด้วย
ผมว่าเรารีบเห็นก่อนดีกว่าพี่ตรงไม่ค่อยดีแล้ว
เออ
เฮ้ย เฮ้ย มันยิงเล่นเหรอ
ไอ้ดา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 นี่มันมีหลายตัวไว้สัตว์ชื่อเหมือนกันหมดเลย
อืม
ไอดีโปรไง
ใช่เหรอ มีหลายไอดีอย่างเงี้ยนะ
แบบซื้อโปรมาเขาให้ดีมาอยู่ปะ
Microphone muted.
เออเห็น
stream ครับ
เราไป
ไม่รู้ใครบอก
stream ในเฟซครับ
ไหนกันเนี่ยไปไหนกันดี
คนนั้นมันเคยใช้โปรเหรอ
พีโดนแชทโถมโถมเรื่องอะไรอ่ะ
อารมณ์แบบว่าซื้อโปรก็คือให้ไอดีมาเล่นด้วยอะไรเงี้ย
ไม่โดนโถมเรื่องอะไรพี
อ๋อแบบโดนแบนไม่สนนอยดีนี้ไปเลยอะไรเงี้ยนะ
นี่เฮียโปรโมชั่นปะเนี่ย
ใช่
ก็ครับปีที่แล้วพี่เคยทำรายการคิว
เออ กี่บาทวะผมอยากรู้ว่ะ
แอนด์ เอใหม่ลืมไปแล้วเคยทำต้นปีครับ
เออไปไหนเนี่ย
คิว แอนด์ เอ
ดูอ่ะมาดูข้างหน้าไง
ไม่เห็นใครเลยว่ะ เงียบหมดเลยเจมส์แถวเนี้ย
อ๋อแค่อธิบายแชท
เอาไงดีวะ เฮ้ยมีคนยิงกันน็อกสองใช่ไหมไม่รู้เห็นฟีดอย่างเดียวขับไปจะเจอ มาสเตอร์
Microphone activated.
เฮ้ย แถวแมนชั่นปะวะเสียงแมนชั่นเลย
เนี่ยมันตายปะเนี่ยแต่มันตายแล้ว
แน่แน่หมดตี้ไปดิ
สรุปเราไปไหนเนี่ย
เราไปเรื่อยแล้วตอนเนี้ย
ไหนพี่งงแล้วเราจะไปไหน บ้านนี้มีคนเปล่าพี่ว่า ทางวงสวยจัด เราอยู่กันยาวๆ
บ้านมันไม่เปิดเหรอประตูอะเอ้ยเปิดแล้วฟังแล้วฟังแล้วไอ้ปื้มน่ามีกูว่ามันไม่
เออ
น่าจะมี
ปล่อยหรอกสภาพเนี้ย
จริงต้องดูอีกทีนึงว่ามีเยอะหรือน้อย
แต่ไม่มีใครโผล่เลยนะ
เออมันฟาร์มไปแล้วอะแต่เงียบมากเลยวะ
รถก็ไม่มีจอดเลยนะ
ไม่เห็นเลย
เลยละกัน
ทิมเลยเลย มีก็เอาแล้วสี่ตัว
อุ้ย
บอยพี่บอย
อยู่หินอยู่หิน
พี่บอยเตะมาไงมันพี่
ไหนวะ
เนี่ยข้างหน้า ตัวผมทำให้เอ้าทำไม่ติด แต่สามพี่บอยผมขอแอสซิสต์
เออกูไม่ได้ทำอะไร
<laughs> ไอ้ยี่ปื้ม
เฮ้ยทำไม่ตายวะ
เฮ้ยไอ้ปื้ม
เออ
เย็ดแม่จะตายเพราะมึงเนี่ยไอ้สัตว์
เฮ้ยมันมันมันตะโกนเห็นแม่ดำพี่ผมเปิดไมค์อยู่
เฮ้ย
เฮียต้องติดปั่นสัตว์ ไอ้เหี้ย
<laughs>
โอ้โห
โอ้มันไม่เหนียวจากบ้านด้วยมันไม่เหนียวจากบ้านด้วย
อ๋อมันกลัวเหรอมันกลัวเหรอ
ไม่กูเริ่มไม่แน่ใจแล้วมันด่าพี่ว่าหรือด่าผมเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs>
มันพูดอะไรวะ
มันบอก มันบอกแบบว่าว่าอะไรวะบอกเย็ดแม่แล้วก็ไอ้ไอ้นั่นน่ะ ไอ้ไอ้ผิวดำอ่ะพี่
อ๋อภาษาไทยด้วยเหรอคนไทยเหรอ
คนไทยเนี่ยพี่
คนไทยพี่
แล้วผมไม่ได้ assist เนี่ยพี่บอย
<laughs> ก็มึงโชว์ทับอะไรของมึงอะเมื่อกี้ เออ
ใครวะน่ะไม่แน่ฝ่ามันนี่อยู่มันได้ยินรถมันวิ่งออกเว้ย แต่ถ้าเขาไม่รู้ด้วยพี่เขาก็รอดแล้ว
เออ
เขารู้เฉย
เฮ้ยหน้ากู ชั้นสอง
มันมันข้างพี่น็อกใช่ปะ
ใช่
เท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 เผื่อมีอีก
ไอ้เหี้ยเปิ้ม
<laughs>
ไอ้เหี้ยโอ
ผมไม่ขึ้นไปหรอกเดี๋ยวเวลาน็อกจากบันไดอะ
้ กูว่าแล้วว่ามันต้องขาดไอ้เหี้ย กูว่าแล้วไอ้เหี้ย แล้วทำไมมันนั่งนิ่งเลยวะ
เอ้ยวงกลับป่ะพี่ไปดีวะ
ไปไหนอะ shelter เหรอ
ถือว่าบ้านเราดีอยู่แล้วอะ
เฮ้ยโอ้โห
ไอไอไอคนที่โดนตัวแรกอ่ะจะมาช่วย
ไอ้บ้า
จะมาช่วยไอ้นี่ไอ้ที่นี่มันนั่งนิ่งไง
บ้านเราก็ดีอยู่แล้ว เฮ้ยเอ้ยใครได้อ่ะเฮ้ย
มึงแหละมึงยิงก่อนปะแต่เสียงมันไกลอ่ะไม่รู้ว่าใครยิงก่อนอ่ะเฮ้ยของมึงน่าจะได้อ่ะปื้มเปล่าวะมึงดูดิขึ้นปะ
ผมยิงผมดึง ผมดึงมันได้เหรอ ไม่รู้ มาแล้วเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ตกตรงไหนเดี๋ยวก็รู้ใครได้
ว่าไม่ได้ว่ะ
มันจะมีแวบๆตรง airdrop ไม่เหรอถ้าเรายิงอ่ะ
อืม
กด map ดูดิปื้ม
ใช่ถ้ามึงได้มันมันจะมันกระพริบไม่ใช่เหรอ
ไม่กระพริบว่ะ
โอ้งั้นมันได้ไอ้เหี้ย
โอ้โห แล้วกูเสียแพ็คกัน
หน้ามันได้ มันยิงก่อนแป๊บเดียวป่ะเออมันได้วะ
ไม่รู้ว่ะพี่
มันได้ไวปื้ม
เออดูจากลายบินมันได้วะโอ้
เอาดิเอาแม่งปะล่ะ
หาทำเนาะ
<laughs>
มายิงกันดอกพร้อมกันอีก ผมก็อุตส่าห์เฮ้ย
เฮ้ย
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 เฮ้ยหินหินนี่เลย นี่มันจะเอาสุดว่ะมันจะเอาสุดไอ้ยคนละตี้เหรอ
น็อกตัวหนึ่ง
ตรงไหนน็อก
น็อกตัวหนึ่งน็อกน็อกบนเขาไกลๆพี่ตรงมาร์ค
แล้วหินใกล้ที่มึงเมื่อกี้ที่มึงบอกอะ
หินใกล้ผมยิงตายเลยพี่น่าเป็นตี้ตัวที่เราฆ่ามันเพื่อนมันอะที่มันเอาสุดว่ะ
โอเค มันร้อนเลย ยัดแม่ฆ่าเพื่อนกูตัด
<laughs>
แล้วเจกที่หนึ่งมาเข้าหลังแน่นอนมั้งหนึ่งมันน็อกอยู่
เฮ้ยเห็นแล้วตรงสโมกว่าปื้ม
ใช่มันน็อกอยู่พี่
ไกลว่ะปื้ม
ช่างมันไม่เป็นไร
เฮ้ยอยู่รถนี่ตัวนึงพี่พี่บอยหน้าผมเลย
เจอแล้วนอนอยู่
เนี่ยรถรถ
ขานั้นหนึ่งขานั้นหนึ่ง
เฮ้ยมันวิ่งสายปื้มมาผมมาผมปื้มมันวิ่งสายเรื่อยๆเลย
เห็นแล้ว
ผมเนตไปพี่บอย
วิ่งเรื่อยๆเลยปื้มหินมากู
เหมือนกัน
วิ่งหนีเหรอพี่
เอออยู่ตรงหินมากูเลย
น็อกน็อกน็อก
มักสองใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
หินนี้ตัวหนึ่งเออหินในเจมอะ แล้วก็ห้องน้ำปะเอ้ยแถวห้องน้ำแถวห้องน้ำ
มันวิ่งกลับขวาได้ปื้มตัวหินอะ
เดี๋ยวผมไปชี้มันน็อก
ไม่เห็นแล้วว่ามันเดิน
หลังต้นไม้
มองไว้ก็ได้เผื่อโผล่ขึ้นมา
มันสโมกจะมาชุบเพื่อนเหรอวะไกลขนาดนั้นไอ้เหี้ย
มันช่วยมันรักเพื่อน
น็อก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 หลังห้องน้ำน็อกมีอีกตัว
พี่บอย มีตัวมีตัว
โอ้โหไอ้เหี้ยใครอยู่เนี่ย
เฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวนักข่าวนั้นเดียวตายเลยพี่
วิ่งอยู่
แม่งฉีกมาเนินต่ำเนินเนี้ยมั้งหนึ่งปั๊มยาอยู่ปั๊มยาอยู่เนินหนึ่งเลยตรงนี้เลยมั้งหนึ่งไปเป๊ะ
หลังหินเหรอ
ปั๊มยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
ได้หน้าหน้าหน้าผมเลยพี่บอย
เนินเนินต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ ไปพี่สวยแล้ว
โดนแฟดกูโดนแฟดกูโดนแฟด
ดาแล้วพี่ผมสมองให้
ไอ้สวกสวกก่อนหลังยิงแจม
พี่ข้ามไปหายปื้มนะพี่ข้ามไปหาย
ส่งไว้ส่งไว้
ใช่ใช่ตรงผม
ปื้ม
ได้พี่
safe ตรงผม safe พี่มันมันไม่
เฮ้ยเหี้ยนี่เป็นใครไว้ปื้ม
มัน เออใกล้ตัวนั่นแหละพี่ตัวที่พี่มองหาไม่เจอ
ไม่ไม่ใช่ตัวนั้นอีกตัวตัวที่กูเห็นอะไกลกว่านี้ปื้มมึงยังวิ่งไม่ถึงมันเลย
มันน่าจะชุบหลังห้องน้ำพี่บอยเออ
หลังรถซ้ำไปยังอ่ะ
ยังไม่ซ้ำสักตัวเลยดิ
เฮ้ยมันมีคนขับเข้าบ้านเรา
งั้นเราต้องรีบดันข้างหน้าให้จบแล้วพี่
เออมามาปื้ม
ครั้งหนึ่งอ่ะ
เข้าบ้านเราไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไปพัก
เออ
ขาดนัดเดียว น็อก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 
สวยพี่เดินตามพี่อยู่พี่บอย ซ้าย
โอ้โหซ้าย
เจ็บมาก
โอ้โห
เกมมันนอนอยู่กูยิงโคตรเจ็บโคตรเจ็บนอนอยู่ข้างล่างมันเดมาตรงกูเลย
นอนอยู่ข้างหน้าพี่เจเลย
เจอ
ไหนวะ
ซ้ายหน่อย
ข้างหน้าข้างหน้าขวาขวา
สวย
ไว้สโมกสโมกให้พี่บอยกับพี่เจก่อน
แต่พี่แต่พี่ก่อนได้ปะ
ไอเจกูไม่มีสโมกดอกไม่หน่อยหรอกไม่หน่อย
อ๋อมึงเลือกเลยเออนั่นแหละ
ผมไม่มีเหมือนกันไม่มีเหมือนกัน
แม่เสียดายไม่ได้เกิดมาเป็นแฝดพวกมึง
แต่ต้องแตะพี่บอยว่ะตรงนี้ไม่ตรงนี้ไม่เสียแต่พี่บอยดีกว่า
ไม่ทันแล้ว
ทัน
โอ้โห
ไปเจมส์ตรงกู save
ตรงพี่เจเออตรงนี้ safe แล้ว
เออสโมกกูหมดไปกับการปิดบ้านอ่ะ
เฮียแล้วเราสวยโอ้โหข้างหลังแม่งขับเข้าว่า
เชี่ยเอ้ยข้างหลังมายุ่งเรื่องชาวบ้านจริงๆเลยเนาะ จุดเปลี่ยนคือตอนนั้นเลยเว้ยพี่เจมยิงเราน็อกสอง
ไอ้เชี่ยมันมาจากไหนไม่รู้เว้ยตัวนั้นอ่ะมันไม่ใช่ตัวที่กูเห็นเว้ย
แล้วผมถือมินิอยู่ไงแค่ถ้าปืนกลอะไร
ผมมันเอาเราต่อแน่กูบอกเลย
ถอยได้อยู่
แต่พี่แบบรถไอตีได้นะว่าข้างหลังมีรถมัน
โดนหัวกูอย่าโดนหัวกู
ไอ้นี่ก็ไปอะไรเข้าสิงรูดสามไอ้เชี่ยกูงงเลย แต่ละคน
มันจะออกแล้ววะ
ไอ้คุณแปดเลยเจมส์
มีแล้ว
เฮ้ยพี่อาจจะแบบรถได้นะเว้ยมันน่าเอารถของตัวเองไปหมด
ตอนมันโดนกู
ตรงที่เรา
ตอนแม่งโดนกูน็อกแม่งอย่างอย่างโง่ไอ้สัสแต่ตอนรูดสามอย่างคมไอ้เหี้ย
แปลกชิบหาย
ขับไปแล้วอ่ะ
มันเล่นเป็นคนแบบมันเล่นไม่ safe ไปแล้วตอนยิงกับพี่แต่เหี้ยแต่เมื่อกี้แม่งเสือกเล่นฉลาด ลงล่างหายสามโอ้
ผม เราเข้าบ้านนี้จบไปตอนแรกผมจะเข้าโกดังเลยนะพี่บอลเราขับผ่านมาเอออยู่ตรงนี้ก่อนดีป่าวะ
เฮ้ยเหมือนมันขับกลับมาในบ้านเลยวะ
เฮ้ยมันจอด
มากลางวงเรียบร้อยเลย
หัวแตกตัวหนึ่ง
ไอ้เจมน่าจะได้ตัว อุ้ยไม่น็อก
โอ้มันหัวแตกหมดแล้วอะ
สวย เจมเหมือนยังมีอีกตัวหนึ่งนะเว้ยอยู่ที่หมู่บ้านอะ
พลาดแล้วมางัดเอเอเจอของจริง
มันอาจจะชุบอยู่ถ้ามีอะนะ
โอเคพี่
เมื่อกี้พี่เหมือนเห็นมันโดดออกจากบ้านบ้านขวาชั้นสองลงมา
น่าชุบแล้วป่ะ
ในบ้านสองตัว บ้านเจมอะ
กำลังไป
เจมดึงได้เจกำลังมา
อยู่หลังบ้านตัวหนึ่งเว้ยเจ
กูมีเน็ตเน็ตไป
เพื่อนมันค้ำตัวหนึ่งไว้เจ
สายบ้านสายบ้านพี่เจ
เชี่ยมันมีรถว่ะไอ้ปื้ม
มีอีกตัวเจ
ข้างบนปะ
ตัวครับตัวตรงหนึ่งนะ
เจมส์เนกูอย่าเพิ่งเจมส์เนกูเนกู
ข้างบน โดดลงจะโดดลงจะโดดลง
ยังพี่อยู่ในห้อง
สวย
เหลือตัวค้ำไว้เจขับหนีแล้วอ่ะ
วงสี่วงสี่วงเจ็บนะพี่ขับรถไปก่อน
เออเอารถเอารถมาก่อนเอารถมาก่อน
รถอยู่ไหนวะเนี่ยไอ้ที่มันเอาไปหมดวะเนี่ย
รถอยู่หลังบ้านเมื่อกี้ไงหลังบ้านเมื่อกี้
อ๋อนี่
เจขอปั๊มยาแป๊บนึงไอ้เหี้ยวงชิดแล้ว
ด่วนๆ ตรงนี้ก่อนก็ยังดีมักซี่
มันซุนยังวะ
อุ้ยแม่ยังเจ็บกูบอกเลย
ต้องปั๊มว่ะ
เฮ้อเฮ้อ เฮ้อ
ต้องจอดปั๊มก่อนวะ
เข้า
ให้เข้าทันอยู่วะ
เข้าทันเข้าทัน
เช็คเห็ดด้วย
เนี่ยไอ้เหี้ย
เห็ดไม่มี
ไม่เห็นไม่มีไว้เจ
เหี้ยชีวิตเราลำบากลำบนอย่างวะไอ้สัส ทำไมมันถึงมายิงเรากันเต็มไปหมดเลยวะ
เฮ้ยเหี้ยมีรถจอดตรงนั้นด้วยวะ
ตรงไหนก็น่าจะมีคนแล้ววะ
<laughs> ใครมีความคิดที่ดีนำเสนอนะตอนนี้
จะเอาแรงหรือจะเอาคิวอะ
ต้องเอาแรงดิพี่
เอาแรงก็เข้านี่ดิรออะไรอะ
โอ้ยยี่สิบสองคนเอง
โอ้แล้วอ่ะพี่เอ้ยแต่ยี่สิบสองคนกูว่าเราไปเช็คได้อยู่ไอ้เจมมีรถปะ
เออ
ก็รถมึงไง
เออคนเหลือน้อยผมว่าที่ว่างน่าจะเยอะปะ
ไปเช็คจากข้างบนได้อยู่ไอ้กูว่า
แต่ถ้าเหลือสี่สิบคนอ่ะเริ่มไม่ใช่แล้ววงเนี้ย
มีรถป่ะไอ้เจมตกลงมึงอะ
มีอยู่อ่ะเดี๋ยวกูวิ่งไปเอาก็ได้มึงไปก่อนเลย
เออเดี๋ยวเช็คให้
มึงไปเริ่มโกดังก็ได้นะเว้ยโกดังมาร์คสี่ไม่มีคนแน่ๆ
ได้พี่
มันต้องออกหมดแล้ว แล้วค่อยส่องหาต่อ
เออบ้านอาจจะไม่มีด้วยซ้ำ
ไอ้รถเที่ยคันนี้คืออะไรวะไอ้สัตว์
ไม่รู้พี่มันมีคนจอดทิ้งไว้ผมจะขโมย
โอ้ใครมันทำรถระเบิดตรงนั้นวะ เหี้ยบ้านมันมองยากว่ะต้องขับดูอะ
เจดูได้นะบ้านอะ เห็นป่าวะ
ผมไม่เห็นชั้นสองมันเงียบอ่ะ แต่ไม่รู้มันจะอยู่ชั้นหนึ่งหรือเปล่า
เดี๋ยวเราพาขึ้นรถขโมยแล้ว
ถ้ามันไม่ยิงกูขนาดนี้ก็ไม่น่ามีแล้วป่ะ
airdrop ดีกว่าเจ
โอเค
เฮ้ยกูเจหลุด
หลุมเทพหลุมเทพหลุมเทพ
โอ้ย
พี่จอดทำหมดเลยเนี่ยไอ้น้องอยู่ตัวนึงเห็นปะข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
หลุม mark สี่
ก็ไหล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  เฮ้ย
สวยอยู่
ไอ้เจตรง
พี่ลาพี่ตรงหนึ่งอ่ะพี่เจมส์ พี่ลาคิดว่าเราใช่ปะตรงหนึ่งอ่ะ
เออตรงน้ำมาแถวๆห้องน้ำอ่ะ
โอ้สโมกว่ะ
ได้ได้หลุมน้องอยู่พี่เจมันเอ้ยพี่เจมันชุบกันอยู่เว้ย
มีมีคนมาเอา airdrop ไอ้เหี้ย
ใครเอา airdrop วะน่ะ
อืม <laughs> หิวนักไอ้สัตว์
หิวของ พี่เจล็อกได้พี่เราไปปิดมันได้ไหม
หลังหิน
หินหน้าพี่ตัวหนึ่ง
ไอเจเห็นตัวตอนไหนวะ
เจไม่เห็นเจไม่เห็นเจมุมมุมมันปิดเจมันเอาข้างในหลุมอยู่หินหิน
มาหลังเราเหรอ เฮ้ยมันนอน
พี่ซัดไอ้เจมเลย
หินซ้ายล่างมีตัวหนึ่งนะหินหินซ้ายอ่ะเออมีตัวหนึ่งชุด airdrop
แล้วก็หินข้างล่างน็อกแล้วพี่
สวย
ก็ แต่ได้หลุมสองตัวไว้ขั้นต่ำ
ไอ
หลังกูมาแล้วว่ะไอเจ
เจมึงเอารถดิไอไอเจมเจมมึงเอารถดิรถตรง
พี่ขับรถไปเอาหลุมพี่
airdrop อะ airdrop ใกล้กว่า
กูทำให้มึงได้อะ
airdrop ใกล้กว่า
เอ้ยมันมันจะขับรถมาชูเพื่อนตรงหินพี่เจมส์
ไม่กูซ้ำไปแล้วมันจะขับหนี
ไอ้ขับหนีขับหนีขับหนี
โดนนัดหนึ่งอะเจมส์บักกี้เอ้ยล้อแตก
ไปเอ้ยกูพยายามยิงอยู่ไอ้เชี่ยมันลงว่ะเอ้ยมันนอน
กลางถนนเลยกลางถนนเลย เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์ตัวเดียว
เอ้ามันตายว่ะโดนใครยิงวะ
กูยิง
เจยิงไงระวังโดนล้าน เข้าไปตายแล้วเปล่า
อ้าวเรียบร้อย <laughs> สัตว์ใครทะลึ่ง
หนีออกหลุม
airdrop ก่อนแล้วกัน
เออแจ๋วอยู่แจ๋วอยู่มึง
เฮ้ยกูโหสโมกเต็มเลยสวยเลยสวยเลย
มึงแปะเล่นได้หมดเลยอ่ะมึงแปะเล่นได้หมดเลย
แต่ shelter ยังมีอยู่นะเว้ยเจ
สวยจ้า โอ้ค่าสูตรอีกแล้วพี่บอยค่าเป็นสี่
<laughs>
<laughs>
อีกสองคนก็ได้เล่นยาวเดี๋ยวจะเชื่อ
อุ้ย เอ็มเคด้วยไม่ใช่
เว็บสามเว็บสาม จะเปลี่ยนปืนเลยเล่นอาร์คดีกว่า
ปั่นเดี๋ยว
User was moved to your channel.
จ๊อบ
ว่า
วันนี้โหดจังอะหมูจ๊อบ
กดอะไรไม่โหดเลยครับ
โหดจัดเลยอ่ะโหดจัดเลยอ่ะหมูจ๊อบ
ห้าสิบแต้ม ห้าสิบกว่าตัว
เพื่อนมันแบกอะดิ
ไอ้เจไปพิงนี่ดีกว่าห้องน้ำอ่ะแล้วเดี๋ยวให้ให้เจมันไล่ตบ
ใช่
mark สองเดี๋ยว mark สองต้องข้าม
พี่ถึงผมป่ะพี่จ๊อบ
จัดไป
ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวมันน่าจะข้ามไปเมเปิลอ่ะรู้จักเมเปิลมั้ยเนี่ย
เนี่ยพี่
นี่ไงพี่
เมเปิลของกูคืออันนี้นี่
มีรถด้วย
mark สี่เนี่ย
พี่บาสสวัสดีครับ
ดีครับ เราเอาจังเลยนะ
ผู้หญิงครับพี่
เฮ้ยอันนั้นมันเป็นเรื่องปกติ
ใช่ครับ
<laughs>
เฮ้ยกูเจอละ
ที่ไหน
เจ็บ
หลุมนี้เลยเจมส์หลุมหน้าเลย
เออเดี๋ยวมันต้องออก
รอได้รอได้เดี๋ยวมันก็ต้องออกอ่ะเออมันขึ้นรถมันจะ
เนี่ยเดินไป
มันมีรถอ่ะเออ
เที่ยมอเตอร์ไซค์มาตายตรงนี้เฉย เฮ้ย ขยับรถเหรอเจมส์
ขยับขับใช่ใช่ใช่มันขยับแล้วสองคันสองคันสองคัน
เออขยับรถขยับรถ
สองคันเจ
ผมมันราขับลายโน้ตว่ะ
อุ้ยมันไปไกลจัด
ไม่เห็นไปไหนวะน่ะมันที่เล่นเหรอวะไอ้บนเมเปิลมีคนบนเขาเมเปิลมีคน
เฮ้ยพวกขับเมเปิลมี เฮ้ย ตายเร็วอ่ะ
เอาตายเลยวะไอ้ด้านไอ้ตัวมอไซค์แน่เลยวะ
มันไปชนบ้านมันไปชนบ้าน
ก็มันขับไปทิ่มบ้านไปเจ๊อุ้ยรถไหล
มันไปชนบ้าน
เฮ้ยของเมเปิลฝั่งขวามันบวกไอ้เจมส์ผมเห็นอ่ะอุ้ยโหโดนรูด
น็อกสามเลยวะ
เชี่ยโคตรเอาไอสัตว์ลาดได้หมดเลยเจสามตัว
เฮ้ยพี่ผมกำลังวิ่ง
เจแล้วพี่ขึ้นไปเจอคนล้มอยู่สามตัวหย่อมนะ
ฝั่งขวามันบวกกันอยู่อ่ะ
หมด
เลยว่ะเฮียมันโหดจังอ่ะ
ผมไม่เก็บหมดตัว
ไอ้เหี้ยแล้วชื่อมันชื่อชื่อเดียวเลยนะ
เฮ้ยมันโหดจังวะ
แล้วเมื่อกี้ตรงบ้านสองตีนะ
เฮ้ยพี่ผมมาแจมบ้านกัน
อาจจะมีตัวเดียวด้วยตอนนั้น
เหี้ยรถคุยเต็มเลยนะ
อืม
พี่เด็กไปปิดไอ้เชี่ยนั่นดีป่าวะไอ้แกมบ้านพี่เนี่ยดาวพี่
เฮ้ยอยู่บ้านบ้านบ้านไทยรู้ป่ะไอ้เจมส์ กูว่ามันไม่ใช่ตัวเดียวหรอกไอ้ปื้มมันน่ามีเพื่อนอ่ะ
อ่าครับ
มันคนเหลือเยอะอยู่เลย
แต่ขวาไม่ขวาไม่เกินสามด้วยขวาไม่เกินสามชัวร์
หรือว่าสี่สี่เหรอ
ใช่เพราะในบ้านสองตีแล้วพี่อีกสอง
เออ ในบ้านสองตี้อ่ะ
ถ้าเจอก็สองสองอ่ะ
หรือว่าจะเดินไปฆ่ามันดีวะไอ้เจมส์
เออพี่เอาแม่งเลยได้ทั้งวงแล้วเนี่ย
เอ๊ะ
บ้านมันน่าจะยาวอยู่แล้วอ่ะ
ดึงเชงกันไม่พักกับบ้านนั้นอ่ะ
แต่มันเก็บสามนะระวัง
คือมันเก็บสี่นะพี่
โอ้โหพี่ตอนแรกผมก็ไม่กลัวหรอกพี่พูดเลยแหละ
<laughs>
เริ่มหวั่นๆแล้วเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยเจอแล้วเจมส์ต้นไม้นี้
เจ็ด
ต้นไม้ต้นไม้
ไม่เห็น
ต้นไม้
แล้ววิ่งถอยวะ
ไอ้ต้นไม้ยังอยู่ไม่ใช่เหรอพี่หรือไปแล้ว
ยังอยู่เหรอ
ตัวเดียวกันปะไม่ชัวร์ไปแล้วเหรอมั้ง
เฮ้ยอยู่ห้องน้ำแล้ว
หน้าห้องน้ำหน้าห้องน้ำหน้าห้องน้ำ
เดี๋ยวอะ
ตัวเดียวกันปะ
ในห้องแน่ตัวเดียวกันผมจำได้
น่าตัวเดียวเข้าห้องน้ำไปวะเอ้ยอยู่
อยู่ไหน
ห้องน้ำ
หลังห้องน้ำเฮ้ยสองตัวสองตัวเจมส์มีอีกตัวหนึ่งวิ่งมาจากไกล
หลังห้องน้ำหลังหลังห้องน้ำ หลังห้องน้ำตัวหนึ่งพี่พี่เจเน็ตไปหน้าห้องน้ำแล้วน่าจะโผล่หลังห้องน้ำ
น็อก
เอ้ยไปดิ
เพื่อนมันอยู่ไกล
เหลือตัวหนึ่ง เหลือตัวเก่งเหลือตัวเก่ง
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าอยู่ในห้องน้ำว่ะ
ไม่มันนอกแล้วตัวอ่ะมันตายมันตายมันตายชุบ
เอ้ยมันตายเจมันตายมันตายมันตาย
สวย smoke smoke
ได้พี่
ๆรอกัน
เจ็บแล้วเมื่อกี้พี่รีเฟกใครอ่ะผมเห็นนะ
เหี้ยมันมองไม่เห็นนะดิ
reflex ไปก่อน reflex ไปก่อนเผื่อโดน
<laughs>
ตามเสียง
ถ้าบ้านมันเคลียร์เสร็จแล้วสี่สองเนี่ย
เดี๋ยวจะเชื่อ
ไม่พี่ว่ามันขับออกมามากกว่า
อ๋อนี่ไงยิงกันอยู่
แบบ ตัดกันไม่สุด
เฮ้ยขวาข้างล่างมันมันนัวอยู่ มันซุนอยู่มันซุนอยู่มึงไป
เออพี่ลองยิงได้ปะ
เกมเดินไปดูดิ
ชะโงกยิงได้นะ น็อกหนึ่ง
เห็นเร็วเอ๊ะมันยิงขวามือพี่ตายนะเว้ยตรงเนี้ยมันยิงคนตรงนี้ตาย
โดนซ้ำไปแล้วโดนซ้ำไปแล้วโดนซ้ำไปแล้ว
เฮ้ย
อุ้ยเหี้ยเกือบ
เกือบ
เชื่ออะไรวะเนี่ย
เกือบน่าสี่สองดูทรงแล้ว
สี่สองสี่สองสี่สอง
ไอ้เจมส์
สี่สองพี่ทำได้เว้ย
กูน่ายิงตัวเมื่อกี้ดาวไอ้เหี้ยเราน่าจะเฟี้ยวกว่านี้
อาเกมเคปฏิหารปืน
เสียเปรียบทุกกระบวนเน็ตแม่พื้นที่คนน้อย
ไอ้กูว่ากูสายยาวได้ว่ะไอ้เจมส์มันน่าจะไม่เห็น
นี่กู option เต็มตัวเลยว่ะไอ้เจ
เออกูสายยาวก่อนตอนเนี้ย บึ้นๆแล้วอ่ะ
Microphone muted.
เกมไมวะเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
หาตัวซ้ายก่อนกูว่ามันต้องมี
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
เฮ้ย ออนไฟ
Microphone activated.
ไอเจน่าจะได้ตัวนี้
เฮียอยู่ต้นไม้ว่ะ
สองตัว
เฮ้ยกูยิงไม่โดน
โอ้หมูเจพลาด ไอตัวนั้นมันโฟกัสไอเจอยู่เจม
เพื่อนมันจะขับรถมา ไม่มาเลยเจ
เฮ้ยกูยิงไม่โดนโอ้ย เฮ้ยถ้ายิงตายจบนะ
อยู่ต้นไม้เลยป่ะไอเจ
ไม่ไม่อยู่เนินอยู่เนินซ้ายซ้ายหน่อย เฮ้ยโอ้เติบแป๊บนึงเดี๋ยวเจอกันใหม่
ของของพระราชทานวะ
เฮีย
ของดี
อืม ต้นไม้เจ็บตัวหนึ่ง ต้นไม้สองขั้นต่ำ
เฮ้ยโอ้ซ้ายกูตัวหนึ่งแล้ว
สุดท้ายจะตายนะ
เฮ้ยมึงได้ตัวนี้จบเลย เจมึงได้ตัวนี้จบเลย
ใช่พี่จะพยายาม
ขวาบน
เฮียไหวเจ เฮ้ยสวย
สวย เจมวนขวาได้ เอาตัวนี้ตัวเดียวได้เลยแล้วให้เจเอาสอง
ที่เนินเนี้ยตัวหนึ่งอะ
ต้นไม้สองขวาบนหนึ่ง
มันยิงพี่ได้วะตอนเดินขึ้นไประวังเว้ย
เออว่ะมันเล่นอยู่แล้ว
มันระแวงไอเจอยู่ไงไอเจมันไอนี่อยู่เล่นอยู่ สวยเหลือต้นไม้สองตัว
เออ หายไปแล้วไอ้ซ้ายตัว
เฮ้ยกูเจอแล้วตัวหนึ่งอะ
ตัวหนึ่งหายนะ พี่คิดว่าพี่ใช้มาก
อยู่หน้ากูสองตัวเลยฮะเจมส์
เออ
กูชิดได้ปะอย่างเงี้ยน่าได้อะ
Holy shit
มึงใกล้ชิดแล้วให้เจมขับเคไม้ได้นะเว้ยเอาจริงๆแล้วอะ
พี่เดี๋ยว อยู่วะดิพี่
เจมส์ขับรถดิ
เออ
อ่าฝรั่งของจริงร้องไห้แหละ
เจรอเจรอเอาเลยไอเจมกำลังขับรถไป
หน้ากูเลยนะ
ฝั่งขวาต่ำนะ
มันขับร่อนขวาต่ำ
อ่า
เหลือตัวหนึ่ง nice
เย้ดีใจว่ะแชมป์ โอ้ อะไรวะวันนี้มันวันอะไรกันวะ
เออ
เจ๋งเจ๋งมากๆ
เฮ้ยแต่ในวันที่คุณเสงเคงเพื่อนร่วมทีมก็เอาอยู่
แล้วลงทีมยิงคนละแปดพี่